สวัสดีค่ะหมอปูเป้นะคะ วันนี้เรามากันในหัวข้อ 4 นาทีกับทิศทางโคขุน เนื่องจากว่าถ้าใครได้ดูคลิปของทาง Vet Product China หรือว่า China พารวย EP 15 ที่ผ่านมานะคะ หมอโอเล่จาก Vet Product China เขาก็ได้มีการอัปเดตเรื่องของสถานการณ์เกี่ยวข้องกับที่เราจะเอาโคเนื้อจากไทยไปจีน มันสามารถไปได้หรือยังนะคะ ซึ่งหมอโอเล่เขาก็ได้อัปเดตไปแล้ว แล้วเราก็คิดว่าเนื้อหาเหล่านี้ค่อนข้างเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากๆ จึงทำให้เป็นที่มาของคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวไปพบกันในรายการ สองหมอจ้อทุกเรื่อง Special EP นี้ค่ะ มาเริ่มต้นกันที่ประเทศจีนกันเลยนะคะ จากที่ทางหมอโอเล่จาก Vet Product China ได้สรุปไว้ในคลิปที่ผ่านมา เขาก็สรุปว่าคิดว่าน่าจะอีกนานเลยที่ทางประเทศไทยสามารถส่งออกโคเนื้อไปที่ประเทศจีนได้ ก็เนื่องจากเหตุผลหลักๆทั้ง2อันเลย อันแรกก็คือการที่โรงเชือดที่ประเทศลาวเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เรียบร้อยดีนะคะ กับอันที่2ก็คือเรื่องของขั้นตอนแล้วก็ค่าใช้จ่ายบางอย่างที่บริเวณคอกกักสัตว์ที่มันยังคลุมเครืออยู่เลยทำให้แนวโน้มการส่งออกจากไทยไปจีนเนี่ยอาจจะปีหน้าหรือว่าอาจจะอีกปีนึงถัดไปเลยก็ได้นะคะ ดังนั้นรออีกยาวๆเลยสำหรับจีน ต่อกันที่ประเทศเวียดนามนะคะ จริงๆมีวัวบางส่วนจากไทยเนี่ยสามารถส่งไปที่ประเทศเวียดนามได้ แต่ก็ค่อนข้างไปได้น้อยนะคะ เพราะว่ามันเพิ่งมีการเปิดนะคะ หลังจากมีการฟื้นฟูจากภาวะโควิดขึ้นมา ก็เลยทำให้เรื่องของการบริโภคเนี่ยมันก็สูงขึ้น นะคะ แล้วก็ในส่วนของวัวที่ส่งออกไปประเทศเวียดนามก็จะมีอยู่2แบบด้วยกัน คือแบบที่เป็นวัวทั่วไป ซึ่งเขาก็จะรับในราคาที่ค่อนข้างถูกมาก อาจจะประมาณ 85-88 บาทต่อกิโล แล้วก็อีกแบบหนึ่งที่เป็นวัวเฉพาะสายทางชาโลเล่นะคะ ซึ่งก็รับที่น้ำหนักประมาณ 600 กิโลกรัม ซึ่งอันนี้ก็จะได้ราคาเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 100 บาทต่อกิโลนะคะ แต่ว่าถ้ามองแนวโน้มของการส่งออกนะคะ เราดูแล้วเนี่ยอาจจะมีแนวโน้มที่เป็นไปได้คืออาจจะลดลงด้วยซ้ำนะคะ เพราะว่าอีก 3 เดือนข้างหน้าเนี่ย การที่ทางจีนเนี่ยนะคะ เขาจะรับวัวจากเวียดนามเนี่ยอาจจะลดลง เพราะว่าเขามีการสร้างกำแพงบางอย่างที่บริเวณชายแดน ก็เลยอาจจะทำให้การส่งวัวจากเวียดนามไปจีนเนี่ยมันลดลงนะคะ แล้วก็ ทางจีนเนี่ยเขาค่อนข้างมีความเข้มงวดเกี่ยวข้องกับกฎหมายนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามีการส่งออกในรูปแบบผิดกฎหมายเนี่ยฝังอย่างเดียวค่ะ ต่อกันที่เขมรค่ะ จริงๆเขมรก็สามารถออกได้บ้างเหมือนกันนะคะ แต่ว่าราคาก็แนวโน้มเดียวกันกับทางที่ไปเวียดนามเลย คือประมาณ 80 กว่าๆ 85-88 แนวนี้นะคะ สำหรับประเทศลาวนะคะ ปกติแล้ววัวจากไทยเนี่ยไปลาวเขาจะถูกส่งต่อไปที่ประเทศจีน เพราะฉะนั้นแนวโน้มตลาดก็คือคล้ายกันกับที่จีนเลย ถ้าเราไม่สามารถไปจีนได้ก็คือเราไม่สามารถเอาวัวจากไทยไปลาวได้ ก็สถานการณ์เดียวกันเลยค่ะ ในส่วนของประเทศไทยนะคะ แนวโน้มการบริโภคมันก็สูงขึ้นหลังจากที่ภาวะโควิดคลี่คลายลงไป ดังนั้นเนี่ยแนวโน้มการจัดจำหน่ายเนื้อโคมันก็สูงขึ้นไปด้วย รวมถึงเนื้อนอกก็มีโอกาสที่จะเข้ามาได้เยอะด้วย ดังนั้นเนี่ยเกษตรกรไทยที่ทำเนื้อที่มีคุณภาพเนี่ยก็จะมีโอกาสมากกว่าที่จะได้ขายในช่วงนี้นะคะ วันนี้เราก็มีแขกรับเชิญนะคะ นั่นก็คือลุงปื๊ดจากลุงเชาวฟาร์ม จะมาให้คำแนะนำแล้วก็ให้ทิศทางของการขุนโคในอนาคตของประเทศไทยกัน ไปติดตามชมกันเลยค่ะ
สถานการณ์วัวขุนตอนเนี้ยนะในแนวคิดความคิดของลุงเนี่ย คิดว่าถ้าคนไหนเก่งให้มันขุนไปก่อนส่งเวียดส่งจีนให้มันขุนไปก่อน
ผมเข้าใจแล้ว Market Development เนี่ยก็คือเปลี่ยนจาก Michael Touching เนี่ยมาเป็น Inspector นะฮะ
เรา ใจเย็นๆ ค่อยทำทีหลังดีกว่า ตอนนี้ถ้าอยากเลี้ยงจริงๆก็ ไปซื้อแม่วัวมาเลี้ยงเพาะลูกสมเทียมน้ำเชื้อดีๆ
Michael Touching เนี่ยเหมือนกับว่าจะไปเป็น ที่ปรึกษาให้บริษัทน่าจะในสิงคโปร์หรืออะไรประมาณนี้นะฮะที่ผมได้ยิน
ระหว่างบรามันกับวัวยุโรป เมืองร้อนกับเมืองหนาวผสมกันลูกยังไงก็ขายได้ดี
อันนี้ว่า
นะ
เขาก็มันคงเหมือนว่าเราเป็นลูกค้าแล้วก็เราปรึกษา
ไอ้วัวขุนคนไหนที่เขาขุนเยอะๆขุนแล้วก็ปล่อยเขาไป
เราก็เป็น association ของ Market เลยใช่ไหมก็
เราอีก2 ปี 2 ปี 3 ปีก็ขุนยังทันไม่ต้องกลัวหรอก เดี๋ยวพอเขาทำกันคล่องดีหมดแล้วทุกอย่างตลาดมัน
จะมาเยี่ยม
perfect หมดแล้วก็โอเคทำทันอยู่แล้ว นะเท่าไหร่ก็ไม่พอหรอกจีนนะ กินวัวปีเป็นล้านล้านตัวคุณไม่ต้องกลัว
เดี๋ยวมา
ไม่ต้องรีบ
แนะนำอ่ะถ้าแนะนำให้
ก็เลี้ยงแม่วัวไง
เกษตรกร
ก็เอาแม่บามันเนี่ยอย่างลุงเนี่ยแม่บามันผสม Shorthorn โอเค
สรุปว่าจากมุมมองของลุงปื๊ดในตอนนี้นะคะ สรุปได้3หัวข้อด้วยกันก็คือ1เนี่ยเรายังไม่ต้องไปรีบทำวัวขุนมากนักนะคะ เพราะว่าถ้าเรายังไม่ได้มีตลาดชัดเจนที่จะต้องไปเนี่ย มันก็อาจจะทำให้เราขาดทุนจากสิ่งนี้ได้2เนี่ยลุงปื๊ดก็มองว่าจะมีการแนะนำให้มีการเลี้ยงวัวในรูปแบบของวัวต้นน้ำก่อนนะคะ เพราะว่ามันก็สามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรไทยได้ แล้วก็ค่อนข้างเป็นความต้องการที่มีอย่างต่อเนื่องแล้วก็ไม่ขาดสายเลย และแถมจะสามารถช่วยลดความเสี่ยงจากการขาดทุนในเรื่องของวัวขุนลงไปได้นะคะ ข้อ3นะคะ จากวัวที่อาจจะยังมีอยู่กับเราในช่วงเวลานี้เนี่ยก็แนะนำว่าอาจจะมีการทยอยปล่อยออกไปก่อนนะคะ ถึงแม้ว่าราคาเนี่ยอาจจะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่แบบเก็งราคาหรือว่ารอราคาขึ้นเนี่ยอาจจะยิ่งทำให้เราขาดทุนไปมากกว่าเดิม เพราะว่าราคาแนวโน้มการขึ้นเนี่ยเป็นไปได้ค่อนข้างยากมาก เพราะว่าวัวในตลาดค่อนข้างล้นมากนะคะในตอนนี้ ดังนั้นก็อาจจะเป็นไปได้ว่าทำให้วัวในส่วนของล็อตเนี้ยที่มีการล้นอยู่เนี่ยมันหมดไปก่อนแล้วแนวโน้มราคาอาจจะอัพขึ้นไปเป็นร้อยไปก็ได้นะคะ สำหรับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นความคิดเห็นแค่บางส่วนจากทางเกษตรกรเท่านั้นนะคะ ก็อยากให้ทุกท่านที่ได้รับฟังเนี่ยลองเอาไปประยุกต์แล้วก็ไปปรับใช้กับในส่วนของฟาร์มตัวเอง แล้วก็เพื่อที่จะได้มีการปรับตัวในภาวะช่วงเศรษฐกิจแบบนี้กันไปนะคะ และถ้าใครมีความเห็นอย่างไรอยากแสดงความคิดเห็นก็ขอให้มีการแชร์เพิ่มเติมกันมาได้นะคะ
เข้าสู่ช่วงคุณหมอขอมาแชร์ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงตัวโคฟินผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในการปรับซากโคค่ะ เพิ่มการสร้างกล้ามเนื้อ ลดการสะสมไขมันนะคะ เมื่อโคใช้ไปแล้วนะคะ ได้รับการตรวจแล้วว่าไม่มีการปนเปื้อนของสารเร่งเนื้อแดงอย่างแน่นอนค่ะ
ก็จบลงไปแล้วสำหรับเนื้อหาใน EP นี้นะคะ ถ้าใครชอบเนื้อหาดีๆแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้กับทาง VPG Channel ของเรา แล้วก็อย่าลืมติดตาม Facebook ASPRuminant รวมถึง Facebook ของทาง VetProductsGroup กันด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมมาติดตามเนื้อหาดีๆกันใน EP หน้าสำหรับ EP นี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ